ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นั่นเองนะคะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในด่าน ใหม่นะคะ ด่านที่คุณ ไม่อาจจะได้เล่น ทุยไม่มีนะคะ โอเค เราจะขึ้นไปอย่างง่ายดายที่สุด นะคะ โอเค นิ่งๆนะคะ นิ่งๆ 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 โอเค โอเค คือไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้ดีกว่า ทางนี้ดีกว่า ทางนี้ดีกว่านะคะ มีหีบ ฉันว่ามีหีบบนนี้แน่นอน เชื่อฉันปะ เชื่อสบาย โน ไม่มี ไปใหม่ค่ะ ไปใหม่ค่ะ ขอจัดใหม่นิดนึงนะ โอเค ไปใหม่ ไปใหม่ โหลดซี แมปไม่เจเนเรต ดักทาง ลักทาง ก็เป็นแจ็คเลย แจ็คหลีแจ็คนะคะ โอเค เปิดได้เลยค่ะ โอ้เยี่ยมมาก very high sync good damage แย่แย่แย่ พูดอะไรไม่เข้าใจ ป้าพูดอะไรเนี่ย โอเค เราใส่ชุดใหม่นะฮะ หัว ลายสุดเอ๊ะ หัวลายสุด ตั้งแต่ โอ้ ลูกปิดทำไม โอเค เจเนเรตสิ โอ้ยทำ จะแรกนะ มันจะแรกนะ โอเค เอามาก่อนนะฮะ มาสักนิดนึงจะเสียงดังทำไม โอเค เราไปตอนนี้อารมณ์ดีนะฮะ อารมณ์ดีเป็นพิเศษ นะคะ มันอยู่บนต้นไม้ ใช่ เมื่อกี้เห็นเหมือนมันล่องหนบนต้นไม้ ฉันว่ามันอยู่บนต้นไม้แน่เลย แบบ ไอแคนมีเล่นกันอยู่3คนนะคะ รวมหนูด้วยนี่ค่ะ ไม่ใช่ด้วยนี่ค่ะ โอเค เอ้า เดินพลาดได้ไงวะ อะไรเนี่ย เป็นบ้าอะไรวะเนี่ยค่ะ ก็เอากล่องค่ะ โอเค เราจะไปหา crafting table นี้ค่ะ มาทำ ดาบนี่ค่ะ เรามีแล้วอะ ขอขึ้นหน่อยค่ะ โอเค เราไปตรงกลางกัน เลย ตรงกลางกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค เราเจอกล่อง โอเค flint and steel เหมือนเวอร์ชันนี้มันใช้ไม่ได้นะคะ ใช้ได้ใช้นานแล้วแหละ นี่ค่ะ แต่มันใช้ไม่ได้อะแหละ โอเค โอเค ทำเสียงเหมือนโตโต้ นะครับ ตรงกลางกลางนะครับตรงกลาง ตรงกลางมีไว้ทำอะไรเอ่ย ปักปักโดนแล้วสิโดนแล้วสิมึง เป็นไงเป็นไง ตายแล้วเหรอ โอ้ my god เน็ต ฉันต้องการฉันต้องการอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ก็ไม่มีใครตามมานะ ผีอาจจะหลอกเราก็เป็นได้ What Oh my goodness ไอไม่มีสติ๊ก Stick together ไอขอสติ๊กหน่อยสิ No yes thank you thank you very very นะฮะ easy easy มาเลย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  มาเลยมาเลย โอ้ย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 มันมาได้ไงวะเฮ้ย เน็ตตู้โอ้ย โอเคค่ะไม่เป็นไรเนี่ย ความพ่ายแพ้คือบทเรียนของชีวิตเนี่ยค่ะ โอเคเราต้องเรียนรู้ด้วยชีวิตของตัวเองนะคะ <laughs> แพ้นี่ตอนไหนนะอีดอกโอเค สำหรับใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะโอเคตอนนี้บ๊ายบายค่ะ